สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนอัดฟางที่เคารพรักทุกท่านนะครับ หากคุณชอบฟางเราคือผู้ออกกันนะครับ วันนี้ก็ จะมาอัปเดตข่าวสารนะครับ แห่งวงการฟางครับ ให้ได้รับชมรับฟังกันครับ นี่ก็เป็นตัวรวมฟางนะครับ เป็นตัวรวมฟางก่อนที่เราจะ อัดนะครับ เป็นตัวรวมฟางรวมแถวนะครับ ฟางที่เกี่ยวเป็นฟางกระจายนะครับ เป็นฟางกระจาย เราก็จะรวมแถวนะครับ รวมแถวให้เป็นแถวเพื่อที่จะอัดเป็นแถวตรงนะครับ เป็นแถวตรง คุณสมบัตินะครับ ตรงนี้นะครับก็จะจะได้สองอย่างนะครับสองอย่างไม่ว่าจะเป็น ฟางกระจายครับ เป็นฟางแถวครับ ถ้าฟางชื้นเราก็กระจายครับ กระจายทิ้ง แล้วก็สักพักหนึ่งครับ สักพักหนึ่งเราก็จะมารวมครับ รวม สองกิ๊กนะครับ จะมีในสองกิ๊กในการทำงานครับสองกิ๊กจะมีกิ๊ก กระจายแล้วก็กิ๊กรวมนะครับ แต่ตอนนี้เป็นที่ใส่เป็นกิ๊กรวมนะครับ กิ๊กรวม ตัวนี้ก็จะเป็นตัว รวมฟางครับ ตัวรวมฟางของตัวนอกครับ ตัวนอกอ่า ราคาก็อยู่ที่ห้าหมื่นสองพันนะครับ ห้าหมื่นสองพัน ซื้อที่ไหนบางท่าน เอฟ ซี ถามมาครับว่าซื้อที่ไหนก็จะอยู่ที่ หงเทคเตอร์นะครับ search ไปที่บริษัทหงเทคเตอร์นะครับ แล้วก็ ติดต่อไปทางเฮียประพันธ์นะครับ เฮียประพันธ์ หรือว่าจะเป็นทาง Facebook ครับ Facebook ของเฮียประพันธ์ครับ ก็คือก็เป็น ประพันธ์นุชบุตรนะครับ ประพันธ์นุชบุตรก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ติดต่อสอบถามได้ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าครับ บรรยากาศตอนเช้า ก็จะย้อนแสงครับ จะย้อนแสง ถ่ายจากโทรศัพท์มือถือนะครับ โทรศัพท์มือถือ ก็ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ที่รับชม การทำงานครับ การทำงาน นี่ก็ก่อนที่เราจะ อัดนะครับ ก่อนที่เราจะอัดก็ต้องมีการรวม รวมแถวนะครับ รวมแถว แล้วก็ฝากฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยโต้งฟางซิ่งนะครับ โต้งฟางซิ่ง ฝากกดติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ในส่วนของพลขับนะครับ พลขับเป็นมือใหม่นะครับ มือใหม่เพิ่งจะลองเพิ่งจะลองให้ ได้ลองเครื่องวันนี้นะครับ ได้ลองเครื่องวันนี้ การวนซ้ายครับก็จะวนได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ได้ทั้งซ้ายทั้งขวานี่นี่ก็คือว่า ข้อดีครับ ข้อดีของการรวมครับ รวมแถวนะครับ รวม จะเป็นรวมแถว เราเราก็จะอัดง่ายครับ เราก็จะอัดง่าย นี่ครับมือใหม่ครับมือใหม่ มือใหม่หัดขับครับหัดขับจริงๆครับครั้งแรกนะครับครั้งแรก อ่าเราก็ต้องดูที่ว่าการปรับระดับครับ การปรับระดับ นี่ก็ฟางกระจายครับฟางกระจาย พอแห้งแล้วเรารวมครับรวมเพื่อที่จะเป็นแถวนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับฟางนะครับฟางหนาฟางบางนะครับฟางหนาฟางบางถ้าฟาง ฟางหนาก็จะขึ้นเป็นแถวครับเหมือนแถวแรกครับ แถวแรกก็จะฟางหนาครับฟางหนานี่ครับนี่นี่ก็หน้าตาที่เรา รวมครับรวมขึ้นมาครับนี่ครับก่อนที่เราจะรวมครับฝั่งนี้ซ้ายมือนะครับเป็นฝั่งที่เรา ยังไม่รวมครับฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งที่เรารวมมาแล้วก็หน้าตาก็ประมาณนี้ครับ อ่าสุดท้ายนี้ก็ต้อง ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับที่รับชมฝากไปด้วยนะครับโต้งฟางซิ่งนะครับ แล้วครับก็ต้องขอบคุณครับที่รับชม พบพอกันไหมครับเด้อพบพอกันไหมในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ